กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกันนะครับช่วงนี้ช่วงรู้กินรู้ใช้ได้คุยกับทางสคบนะครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับเตรียมรับมือกับการร้องเรียนนะครับจากการค้าออนไลน์นะครับคุยเรื่องนี้กับคุณสุวิทย์วิจิตรโสภาผู้อำนวยการสำนักแผนและการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับ การคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนะครับช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ Exim Bank ออกมาตรการลดภาระลูกค้านะครับที่รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับโดยลูกค้าสินเชื่อ ทั้งระยะยาวและระยะสั้นสามารถขอพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยได้สูงสุดนะครับ6เดือนรวมทั้งขยายระยะเวลาให้ต่ออายุตั๋วสัญญาใช้เงินเกินเทอมที่ธนาคารอนุมัติด้วยนะครับรวมกับอายุตั๋วเดิมแล้วไม่เกิน360วันกรณีลูกค้าที่มีการค้ำประกันสินเชื่อในบสย. PGS ระยะที่ 5-7 นะครับก็สามารถขอขยายระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ออกไปได้อีกสูงสุด5ปีสามารถขอรับบริการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงที่31ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็พร้อมขยายความคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ พร้อมขยายความคุ้มครองผู้ส่งออกนะครับที่มีการส่งออกแล้วหรืออยู่ระหว่างการเตรียมส่งออกไปจีนทั้งผู้ส่งออกที่มีกรมธรรม์ประกันการส่งออกอยู่แล้วและผู้สนใจจะใช้บริการการประกันการส่งออกอีกด้วยนะครับ
ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งเลื่อนเปิดรับลงทะเบียนในโครงการสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระและโครงการสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับจากเดิมวันที่1เมษายน2563เลื่อนไปเป็นวันที่15เมษายน2563นะครับ สำหรับโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเป็นสินเชื่อเพื่อ นำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 10,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ต่อเดือนผ่อนชำระคืนนานถึง2ปีโดยไม่ต้องชำระเงินกู้6งวดแรกไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆนะครับประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน 30,000 บาท ส่วนโครงการสินเชื่อพิเศษวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนให้ผ่อนชำระคืนเป็นเวลานานถึง3ปีโดยการค้ำประกันใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้นะครับต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ว่ารายได้ลดลงหรือว่าขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และภัยอื่นๆนะครับซึ่งโครงการทั้ง2โครงการนี้ธนาคารออมสินจะเปิดให้บริการจนถึงวันที่30ธันวาคม2563นะครับโดยลงทะเบียนพร้อมกับกรอกข้อมูลใบสมัครออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th ครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับแนะนำวิธีการใช้รถไฟฟ้าให้ห่างไกลจากโควิด -19 นะครับโดยก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าไปใช้บริการในระบบรถไฟฟ้ารักษาระยะห่างระหว่างบุคคลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลที่มีให้บริการที่จุดตรวจสัมภาระและห้องออกบัตรโดยสารทุกสถานีนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายทางนี้นะครับรฟม.ได้ทำความสะอาดเหรียญโดยสารด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกครั้งนะครับก่อนนำออกไปหมุนเวียนและก็เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในขบวนรถไฟฟ้า ก่อนให้บริการทุกวันนะครับและระหว่างวันรวมถึงในสถานี รถไฟฟ้าทุกสถานีนะครับโดยก็เน้นทำความสะอาดพื้นที่ที่มีการสัมผัสร่วมกันบ่อยๆด้วยนะครับ
ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งงดการให้บริการเปิดบัญชีใหม่และการผูกพร้อมเพย์ที่สาขา 1ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับส่วนมาตรการเยียวยา 5,000 บาทธนาคารขอแจ้งว่าไม่ต้องมาที่ธนาคารนะครับแต่ให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ .com เป็นภาษาอังกฤษโดยไม่มีการกำหนดเวลาปิดและไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่ไม่ต้องมารับเงินที่ธนาคารจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนเอาไว้เลยนะครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าททท.นะครับ ก็แจ้งให้ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศทุกท่านต้องกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มต่อเต่านะครับต่อ.8นะครับผ่าน AOT Airport Application และก็ขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลามาสนามบินให้เร็วขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับได้ผ่อนปรนให้ผู้โดยสารนำเจลล้างมือติดตัวขึ้นห้องโดยสารอากาศยานหรือเข้าไปในเขตห่วงห้ามของท่าอากาศยานได้ในบรรจุภัณฑ์นะครับที่มีความจุไม่เกิน350มิลลิลิตรหรือว่า12ออนซ์นะครับจากเดิม100มิลลิลิตรหรือว่า 3.5 ออนซ์ต่อบรรจุภัณฑ์นะครับสำหรับของเหลวเจลสเปรย์อื่นๆความจุต้องไม่เกิน100มิลลิลิตรรวมกันนะครับได้ไม่เกินคนละ 1,000 มิลลิลิตรโดยการผ่อนปรนดังกล่าวนะครับจะยังคงดำเนินไปจนกว่ามาตรการของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จะสิ้นสุดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนกิจกรรมของวันนี้ทางรายการมอบเป็นของรางวัลเป็นกระปุกออมสิน2แบบนะครับ2ใบแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวนะครับ เป็นกระปุกออมสินอาชีพในฝันและรถออมสินครับโดยท่านผู้ฟังตอบคำถามส่งมาทาง SMS กันที่ 4221075 4221075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้เลยนะครับ คำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ครับข้อมูลคือธนาคารออมสินก็มีการจัดโครงการสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำวงเงินกู้สูงสุดนะครับ 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือนผ่อนชำระคืนนานถึง2ปีผ่อนชำระคืนนานถึง2ปีคำถามครับ ธนาคารออมสินจัดโครงการสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำวงเงินกู้สูงสุดนะครับ 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือนถามว่าผ่อนชำระคืนนานกี่ปีถามว่าผ่อนชำระคืนนานกี่ปีครับส่งคำตอบทาง SMS กันที่ 4221075 4221075 Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเลยนะครับโดยทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาคนเดียวนะครับรับเป็นกระปุกออมสิน2แบบครับอาชีพในฝันและรถออมสิน2ใบแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปครับ ส่วนครับชมย้อนหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและชมย้อนหลังเลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังรับชมและฟังผ่านทาง Facebook กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดแต่ละเดือนนะครับทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องของสคบหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับจะรับมืออย่างไรกับการร้องเรียนกรณีการค้าออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสุวิทย์วิจิตรโสภาผู้อำนวยการสำนักแผนและการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสุวิทย์ครับ
สวัสดีเพื่อนครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์คุณทวีศักดิ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้กำลังฮิตเลยมีเรื่องร้องเรียนหรือยังฮะ
อ๋อคืออย่างนี้เรียนคุณพีรพัฒน์อย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ภายใต้ การดำเนินงานของสคบในช่วงโควิด -19 นะครับทางสคบก็มี
ครับ
มาตรการในการรับมือกับโควิดอยู่ 3-4 มาตรการหลักๆซึ่งผมขออนุญาตเกริ่นใน2มาตรการหลักนะนี้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ซึ่งท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเทวัญ ลิปตพัลลภเนี่ยรวมทั้งท่านเลขาธิการสคบเองนะครับก็ รับนโยบายตรงนี้มาหนึ่งอันดับแรกก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวังหรือการตรวจสอบสินค้าผ่านระบบออนไลน์
ครับ
นะครับอันที่สองก็ในเรื่องของ Delivery อันนี้การซื้อของผ่านออนไลน์เนี่ยมันจะต้องมีสุขลักษณะอนามัยต้องมีความสะอาดต้องอยู่รักษาระยะห่างระหว่างผู้ส่งสินค้ากับผู้รับตรงนี้อย่างไรนะฮะ
ครับ
อันนี้ในประเด็นแรกเรียนอย่างนี้ครับว่า บทบาทของสคบเนี่ยเรา มีหน้าที่ในการกำกับดูแลการขายสินค้า ที่เรียกว่าเป็นตลาดแบบตรงนะครับตลาดแบบตรงก็หมายความว่าการขายสินค้าผ่านสื่อนะครับซึ่งขณะนี้ก็มันเป็นออนไลน์ไปหมดแล้วนะครับตอนนี้สคบมีฐานะเป็นนายทะเบียนซึ่ง
ครับ
อันนี้เรียนนิดนึงว่าทางผู้ขายเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างไรตรงนี้ ผู้ขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์เขามีหน้าที่ต้องมาจดทะเบียนเป็นธุรกิจตลาดแบบตรงกับสคบก่อนที่จะทำการค้าขาย
ครับหมายถึงเป็นบุคคลก็ได้ใช่ไหมครับ
นะครับ เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้เป็นนิติบุคคลก็ได้เว้นแต่กรณีเข้าข้อยกเว้นไอ้เข้าข้อยกเว้นนั้นคืออะไรก็คือว่ากรณีที่เขามีรายได้ต่อปีไม่ถึง1.8
อ๋อ
ล้าน
ไม่ถึง 1.8 ล้าน
หรือเขาใช่ครับไม่ถึง1.8 ล้านอันนี้อิง กฎหมายภาษีนะครับอิงรายได้หรือว่าผู้ที่จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็น
อ๋อ
SME พวกนี้อันนี้เราก็ ลดก็เรียกว่ายกเว้นให้เพื่อไม่เป็นภาระกับ บุคคลเหล่านี้นะครับ
ครับ
อีกหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนก็คือเป็นต้องไปจดเป็น e-commerce กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะฮะเพราะฉะนั้น ผู้ขายเนี่ยถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นต้องมีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนก่อนถ้าฝ่าฝืนอันนี้ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน100,000แล้วก็ปรับรายวันอีกด้วยนะครับอันนี้ต้องรู้หน้าที่ของในฐานะเป็นผู้ขายซะก่อนนะครับแล้วก็ผู้ขายเองก็เมื่อจดทะเบียนแล้วก็ค้าขายได้ก็การโฆษณาต้องอยู่ในกรอบต้องรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอะไรต่างๆตามเงื่อนไข
ครับ
ในฐานะของผู้ประกอบการและความรับผิดชอบของผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ย ซึ่งผมอยากจะแนะนำอยู่ในผมอยากจะเรียนสภาพปัญหาในปัจจุบันนิดหนึ่งว่า สภาพการซื้อขายออนไลน์นะครับ มันเป็นเรื่องของการที่ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวสินค้าไม่เห็นตัวผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่เราตัดสินใจซื้อเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ประการอันนี้อยากจะเรียนนิดนึงนะครับประการแรกเนี่ย
ครับ
เราจะต้องดูความน่าเชื่อถือหรือความน่าเชื่อมั่นของผู้ขายก่อน
อืม
นะครับอันนี้หนึ่งก็คือว่าต้องดูว่าเขาจดทะเบียนกับสคบไหมจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ไหมอันนี้ก็เราจะมีเว็บไซต์สามารถตรวจสอบได้ นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับ เมื่อผ่านในจุดนั้นมาแล้วเราต้องดูเงื่อนไขเกี่ยวกับตัวสินค้าเกี่ยวกับการคืนเงินคืนสินค้าต่างๆที่ตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อไปแล้วเงินโอนไปแล้วแต่ว่าของไม่มาก็จะมีปัญหาตรงนี้ได้
ครับ
นะครับอันที่สามก็คือว่า ควรที่จะสั่งซื้อในปริมาณน้อยๆก่อนเพราะว่าบางกรณีเนี่ยมีการสั่งซื้อ อะไรนะเครื่องตรวจเทอร์โมสแกนผ่านออนไลน์นะครับซื้อจำนวนมากแล้วก็วงเงินสูงด้วยนะครับ 5-6 แสนเมื่อวันก่อนก็มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเหมือนกันนะครับปรากฏว่าโอนเงินไปแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าสอบของยังส่งไม่ได้ติดตรงนั้นติดตรงนี้ติดกรมศุลอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อ๋อมีเงื่อนไข
<laughs> ตรงนั้นตรงนี้จะมีปัญหาในภายหลังแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีปัญหาเนี่ยอันนี้ถ้าบริษัทที่เขาได้รับการจดทะเบียนกับสคบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเชิญมาไกล่เกลี่ยมาเยียวยาตรงนี้ได้
<laughs> เริ่มละเริ่มละ ครับ
นะครับ อันนี้ก็มีข้อน่าสังเกตที่บางทีซื้อที่เป็นโดเมนต่างประเทศเนี่ยถ้าโดเมนต่างประเทศเนี่ยอันนี้จะมีความเสี่ยงนะครับว่าเพราะว่า
ครับ
อันนี้มันไม่อยู่ในบังคับของกฎหมายไทย
อ๋อเหรอครับอ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้มาจดทะเบียนเป็นตลาดแบบตรงกับสคบกับอีคอมเมิร์ซกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยอย่างนี้ก็จะมีความเสี่ยงหรือว่าซื้อผ่านโซเชียลนะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะงั้นผู้บริโภคจะต้อง ตระหนักตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้เวลาเราซื้อแล้วบางทีเราโอนเงินไปแล้วเนี่ยบางทีเราติดต่อเขาไม่ได้เขาให้เป็นเบอร์มือถือบ้างให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชัดเจนเวลาจะทวงกันปรากฏว่าปิดเว็บหนีปิดไลน์ปิดอะไรพวกนี้มันก็จะมีปัญหาเหมือนกัน นะครับ
ครับ
อันสุดท้ายก็คือว่าถ้าไม่แน่ใจตรงนี้ปรึกษากับทางสคบได้นะครับสายด่วน1166นะครับอันนี้ก็หรือว่าถ้ากรณีที่จะร้องเรียนตอนนี้เราก็แนะนำร้องผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเราก็จะมีลิงก์ในการร้องผ่านระบบออนไลน์เขาเรียกว่า complaint ocpb.go.th อันนี้ก็สามารถที่จะคีย์เข้าไปใน Google เพื่อที่ร้องผ่านระบบออนไลน์เข้ามาได้ อันนี้ในหน้าที่หลักเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ในประการสำคัญนะครับ คุณ ธีรพัฒน์ครับ
ครับ
ในเรื่องของ Delivery เนี่ยในตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย มาตรการกระทรวงสาธารณสุขให้ต้องการให้รักษาระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ มันจะมีปัญหาว่าคนส่งสินค้าเนี่ยเขาไปสัมผัสเขาไปเจอกับใครต่อใครมากมายถูกไหม
อ๋อ
เวลาเขามาส่งของให้กับเราเนี่ย บางทีเนี่ยอันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปติดเชื้อติดอะไรมาหรือเปล่าหรือความปลอดภัยสุขลักษณะมันเป็นยังไงตรงนี้เองนะครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีท่านเทวัญให้ความสำคัญมาก แล้วก็ให้สคบเนี่ยไปจัดทำ รายละเอียดไปจัดทำแคมเปญตรงนี้มาซึ่งเดี๋ยวน่าจะภายในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะเชิญซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้เชิญ18ผู้ประกอบการมาคุยหารือในเบื้องต้นแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะเชิญ18รายเนี่ยมาให้สัตยาบันแล้วก็ให้มาแสดง ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าก่อนที่เขาจะส่งสินค้าเขาคำนึงถึง ความปลอดภัยสุขอนามัยอย่างไรบ้างเช่นมีความพร้อมในเรื่องหน้ากากอนามัยมีความพร้อมในเรื่องการทำความสะอาด อย่างไรบ้างนะครับถ้าคุณ พีรพัฒน์ซื้อของเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เวลา <coughs> ก็มาส่งที่บ้านเราปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเซ็นใช่ไหมเซ็น
ใช่ครับใช่ครับ
ในระบบออนไลน์
ใบรับของอืม
ใบรับของเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยู่ในระยะประชิดเนี่ย
โอ้โห
มันก็อาจจะมีปัญหา <laughs> การแพร่เชื้อได้เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะงั้นในตรงนี้ผมก็มีข้อแนะนำอยู่3ประการในตรงนี้
ใช่ครับ
ในประการแรกเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการสั่งของแบบนี้นะในขั้นตอนของการจ่ายเงินเนี่ยมันก็จะมีวิธีการจ่ายเงินปลายทางหรือการจ่ายเงินผ่านแอปถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะงั้นผมว่าในระยะนี้ผมแนะนำให้จ่ายผ่านแอปไปก่อนดีกว่าหรือว่าถ้าเกิดว่าผ่านจ่าย
ดีกว่า
ปลายทางเนี่ยผู้บริโภคเองก็ต้องระวังเหมือนกันว่าเราต้องไม่อยู่ใกล้ชิดกับทางผู้ส่งสินค้า
ครับ
นะฮะอันนี้เราก็สามารถที่จะบอกไว้ได้ว่า ในบางรายก็ถึงขนาดนี้เลยครับคุณพีรพัฒน์ว่าเขาจะบอกไว้เลยว่า ถ้ามีคนส่งของหรือไปรษณีย์มาให้เอาของใส่ในตะกร้าไว้ก็จะเอาตะกร้าวางเอาไว้หรือเอาตะขอแขวนเอาไว้
อืม ครับ แขวนเอาไว้หน้าบ้าน
นะครับ แล้วก็กดออดเรียกพอเราออกมาปั๊บเนี่ยโอเคเราก็บอกคุณเอาของใส่ในตะกร้าไว้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนของการเซ็นรับเนี่ยคุณวางมือถือไว้เลยที่จะต้องเซ็นผ่านระบบใช่ไหมผ่านออนไลน์เนี่ย คุณวางมือถือแล้วคุณไปยืนห่างๆแล้วก็เดี๋ยวพอเซ็นเสร็จปั๊บโอเครับของเสร็จปั๊บ คุณก็มารับเครื่อง ที่เซ็นชื่อเอาไว้กลับไปใช่ไหม แล้วก็ประการถัดมาเนี่ยคือหมายความว่าพอเรารับของเสร็จปั๊บเนี่ย ของเนี่ยบางทีภาชนะมันไปสัมผัสอะไรมาบ้างเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของที่เป็นของแห้งอย่างนี้เราอาจจะต้องตากแดดไปสักระยะหนึ่งก่อน เพื่อให้เชื้อมันตายก่อน
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นของสดของอะไรอย่างต่างๆพวกนี้เราก็ต้องทำความสะอาด มือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยหรือล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็รับนะครับ ตรงนั้นพอรับเข้าไปเข้าบ้านแล้วเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จะต้องไป ต้องอาจจะต้องผ่านความร้อนผ่านอุณหภูมิอะไรต่างๆนี่เราก็ต้องระวังในส่วนนี้อีกชั้นหนึ่ง ถ้าได้อย่างนี้ผมคิดว่าก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสคบมีความห่วงใยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวให้ได้แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดใครสั่งซื้อของออนไลน์มาแล้วเกิดว่ามันไม่ได้ดังไม่เหมือนกับที่โฆษณาไว้เนี่ยอันนี้เข้าข่ายไหมฮะ
ครับ ก็คือตรงนี้มันก็จะมีกฎหมายดูถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพยาอาหารเครื่องสำอางอันนี้ทางอย.เขาจะดูกรอบในเรื่องของคุณภาพเรื่องมาตรฐานเรื่องการโฆษณาอันนี้ก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คืออย.ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ตัวสินค้ามันปิดฝาปิดตัวหรือไม่ได้มาตรฐานเป็นสินค้าทั่วไปนะครับที่ต้องการเคลมค่าเสียหายนี่ร้องมาที่สคบได้นะครับ
สคบนะฮะอืม
ร้องสคบได้เลยร้องผ่านระบบออนไลน์นะครับ
ครับ
ได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะสะดวก
ครับ
นะครับ
บางนึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงสคบไปก่อนอะ
นึกถึงสคบ
เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงว่าจะไปขั้นตอนไหนอะไรยังไงก็ว่าไปแนะนำก่อน
ได้ครับได้
ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องเข้ามาใช่ไหมครับ
เรื่องที่ร้องเรียนถ้าเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเจลอะไรพวกนี้เนี่ยใน
ครับ
ผมรวบรวมเรื่องตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนทั้งหมด125เรื่องครับ
125เรื่องส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ครับ125เรื่องก็จะเป็น ร้องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
ครับ
ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน รวมทั้งเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ก็จะไม่มีร้องว่าเกินราคานะครับอันนี้
อ๋อ
ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจแต่ถ้าเกินราคาตรงนี้ถ้าเราได้รับมาเราก็จะส่งให้ทางกรมการค้าภายในเข้ารับผิดชอบตรงนี้
อ๋อครับแม้แต่บังเอิญ3อย่างนี้เป็นสินค้าควบคุมหมดเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องสำอางแล้วนะครับ
ครับ
เป็นเครื่องสำอางแต่ว่าห้ามเคลมว่าไปมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้ออย่างเนี้ยฆ่าเชื้อในห้ามเคลมนะฮะต้องเคลมในลักษณะของการทำความสะอาดซึ่งทางผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องไปทำการจดแจ้งกับทางอย.ก่อนจึงจะทำการขายได้หรือนำเข้าได้
ก็ต้องผ่านอย. อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าตกลงแอลกอฮอล์ที่คุณใช้เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ประเภทไหนถูกต้องหรือไม่อย่างไรและกี่เปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือมาตรฐานจากทางอย.ก่อนนะครับ
นะ ครับครับ ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณสุวิทย์ครับขอบพระคุณมากนะ
ครับ
ได้ครับ
ครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณสุวิทย์วิจิตรโสภานะครับผู้อำนวยการสำนักแผนและพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอย่าลืมดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะซื้อเจลแอลกอฮอล์เนี่ย
ครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
<laughs> มันริม65 มันจางไป
อ๋อ ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารครับจัดโครงการสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับวงเงินกู้สูงสุด 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.1 ต่อเดือนนะครับใช้บริการกันได้เลยนะครับถามว่าผ่อนชำระคืนนานกี่ปีคำตอบคือ2ปีครับวันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ